คุณมีปัญหา อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทนกับเรื่องราวราวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะซื้อจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกคำถามเรามีคำตอบ ทุกปัญหาเรามีทางออก ไม่ต้องกลัวช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณช่างรู้คู่
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการช่างรู้คู่บ้านนะครับรายการดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างติดตามรายการช่างรู้คู่บ้านกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึง 14:30 น.ทาง Nation Channel วันนี้ผมสัญชัย ขนานอยู่ในรายการนะครับแต่ว่าแหมชั่วโมงดีๆแบบนี้นะครับไม่อยู่คนเดียวแน่นอนวันนี้อาจจะอยู่แค่2ต้องสลับคิวกันอีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าแหมคิวเราเต็มเอียดกันทั้งหมดวันนี้อยู่กับอาจารย์สำเริง ฤทธิ์พริ้งสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเกิดท่านฟังอยู่ตอนนี้ก็ 11 โมงก็ได้ยินเสียงอาจารย์อยู่
ครับ อ๋อได้ยิน ผมไปไหนจะได้ยินเสียงผมถึงไม่เห็นภาพก็ได้ยินเสียง
ครับ ครับ
แต่ต่อไปจะไม่เห็นภาพแล้วจะได้
โดยเฉพาะก่อนออกอากาศนี่เสียงอาจารย์จะดังมากเลยทุกช่องเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
โวกเวกโวยวายเขาตลอดเลย
ใช่ครับเพราะว่าผมเนี่ย มีความสัมพันธ์กับน้องๆที่จัดห้องส่งได้ดีมาก
เปล่าผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมกลัว
ใช่ครับนะ
โดนลูกหลง
โดนลูกหลงเพราะว่าบางทีคือ
ครับ
เครื่องมือผมมันทันสมัยไงเวลาเสียบต่อเข้ากับสถานีทุกสถานีเนี่ยเครื่องผมจะเข้าได้กับทุกสถานี
ครับ ครับ
นะเพราะอินเตอร์ยกเว้นบางสถานีเข้าไม่ได้นี่ก็จะต้อง
ยกเว้น
คือเครื่องผมก็ iPad รุ่นแรกมันก็
นี่ผมว่าผมจุดประเด็นยิ่งกว่าโดนตำรวจจับอีกนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์พูดถึงตำรวจจับเนี่ย
ครับ
ตกลงผมโดนใบสั่งใบหนึ่ง
อะไรกะ
ผมไม่จ่าย
แล้วเรามีปัญหาอะไรป่ะ
ต่อภาษีไปแล้ว
อ๋อ
ไม่จ่ายแล้ว
แล้วเราไปถึงได้ไหม
ฮะ
ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ ก็ไปจอดกินข้าวจานหนึ่ง550
มี
บาทอะ ถูกจะตายอาจารย์
เอาที่ไปกินน้ำส้มแก้วละ1,200ทำไมกินได้อะ
ไม่เป็นไรอันนั้นอร่อยไง
อ๋อเหรอครับ
อันนั้นคือสถานที่มันให้มีคนนั่งกินข้างๆ
คือ น้ำส้มแก้วละ120ทิปไป1,000กว่าอ๋ออันนี้เป็นความสุขใจ
แต่เจอแบบจอดรถกินข้าวคล่อม
ครับ
นิดเดียว
ครับ
คือล้อไม่คล่อมนะอาจารย์แค่กันชนหน้ามันไปคล่อมไอ้ที่ห้ามจอดอะ
อืม ครับ อืม
โดนมาเลย
ครับ
500ผมก็เลยไม่จ่ายเลยอยากรู้เหมือนกันว่าตอนที่ต่อทะเบียนจะเป็นอย่างไร
ไม่จ่ายครับ อ้าวโอเคไปเดี๋ยวไปดูตอนทะเบียน
โอเค เหนียวมา
คือรู้สึกสัญชัยชนะจะมีปัญหากับตำรวจอยู่เรื่อย สถานีไหนนะ
ฮะ
สถานีไหนบอกได้ไหม
บอกได้
ได้ บอกไป
สะพานควายอะสถานีอะไรไม่รู้ตรงนั้นอะ
อ๋อสะพานควายอ๋อสถานีอะไรไม่รู้บางซื่อเปล่าไม่รู้สถานีอาจจะเป็นบางซื่อครับ
ไม่รู้ตรงนั้นนะตรงสะพานควายอาจารย์ที่เป็นสถานีมันอยู่ใกล้ๆกับไอ้อะไรนะธนาคารออมสินแถวนั้นแหละ
ก็ไม่เป็นไรหรอกผม แต่ไม่เป็นไรหรอกผมฟังรายการวิทยุตั้งแต่เช้านะพาดพิงถึงตำรวจทุกสถานีเลยอ่ะฉะนั้นก็ไม่มีนะคือบางทีรถไม่ติดอ่ะ
ครับ ครับ อ้าวก่อนเข้ารายการไหนๆก็ไหนๆ
ครับ ไหนๆก็ไหนๆครับ
วันก่อนอาจารย์ผมไป ไหว้พระ
ครับ
หลวงพ่อวัดบ้านแหลมสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
ผมขับรถไปปุ๊บกับรถใต้สะพานอาจารย์ผมเจอเสาไฟผมตกใจเลยอาจารย์
อืม อือ
ไม่รู้ใครใส่ชุดสีกากีแล้วทุกอย่างดำมืด
อ๋อ ครับ
แล้วยืนอยู่อย่างเงี้ย
อันนี้ของจริงหรือของปลอมอ๋อของจริงเหรอ
ของจริง ยืนอยู่อย่างนี้เลยอาจารย์
อือฮึ
สั่นไหวได้ด้วยนะพอหลุดจากคอสะพานไปปั๊บโอ้โหข้างหน้านี่นะครับทั้งมอไซค์ทั้งรถเก๋งเนี่ยโดนกันระนาว
อืม อืม
ผมทำยังไงไหมอาจารย์
อือฮึ
ผมขับรถกลับมาอีกรอบนึง
อืม
ยอมเสียเวลาขับรถกลับมาอีกรอบนึง <laughs> แล้วผมเอากล้องตั้งหน้ารถเลย
โอ้
แล้วผมก็ถ่าย
ถ่ายครับ
คือตั้งด่านจับไม่ผิด
อื
แต่ไอ้แอบหลบอยู่ข้างเสาเนี่ย
ม ครับ
อย่าเป็นอีแอบ
อืมครับ
ชัดไหมอาจารย์
ชัดๆคือ
เนี่ย คือผมไม่ได้โดนจับนะแต่ว่า
เฮ้ยวันนี้ผมขอออกแค่10
คือ
นาทีได้ไหม ผมพอดีผมมีธุระ เออรถก็จอดใกล้กันเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะ
เปล่าคือเราก็เห็นคือคนทำผิดก็เยอะแต่ว่า
ครับ
ถ้าทำผิดแล้วโดนจับแบบซึ่งหน้าเนี่ยผมว่ามันแฟร์กับประชาชนแต่ถ้าเกิดไปยืนหลบอยู่ตรงข้างเสาไฟ
อืม ครับ
แล้วคอยวอบอกว่าคันนั้นคันนี้เนี่ยไอ้นั่นน่ะคือมันจ้องเกินไป
นี่ความจริงอาจารย์ชัยไม่น่าจะจัดรายการเรื่องบ้านนะเหมาะมากเลยที่คมชัดลึกทีวีเขามีรายการอย่างนี้เลย
ครับ
ผมดูแล้ว
เอ้าถ้าคมชัดลึกต้องการนะบอกนะ
มีต้องการ
ผมสามารถเปลี่ยนลุคจาก เรื่องบ้านไปเรื่องแบบ
ได้ ครับ
ไม่ใช่เรื่องแบบฮาๆนะ
แบบนี้แหละแบบนี้ประมาณนี้ถ้าดูคมชัดลึกทีวีเพราะว่าจะมีรายการที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเยอะเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยเยอะนะ
เอาแบบดุดันนี่แหละ ครับ โอ้ ครับ อาจารย์ให้ผมจัดเรื่องดุดันนะรับรอง
โอ้โหสบายเลย
สะใจ
ครับ
นะครับอ้าวเรากลับมาเรื่องบ้านดีกว่าอาจารย์มีอะไรที่จะโชว์มั้ง
แต่ ถ้าจัดรายการดุดันนะ
ครับ
ผมว่าไม่เกินแรงหน้า
ไม่เป็นไรอาจารย์ผมไม่อยากอายุยืนอยู่แล้ว
ไม่
ฮะ
ได้บอกว่าเรื่องนี้โอ้เข้าใจเหรอโอ้โหไม่ก่อนเรื่องหน้าจะได้ตำแหน่งสูงขึ้นโอ้ยจะได้ตำแหน่งสูงขึ้น
เอาเรื่องอะไร ฮะ อ๋อ จากชั้น13ขึ้นชั้น14เลย
ใช่ครับอ่ะเปล่า
โอเคกลับมาเรื่องบ้านนะครับ 02 338 3831ถึง 3นะครับ
เล็กๆน้อยๆนะฮะคือเรื่องนี้ถามจะถามเรื่องนี้นะครับถามเรื่องบ้านนะครับ
มีนะครับถามเรื่องบ้านนะครับเรื่องนี้โทรมาไม่คุยครับเราโจหัวสนุก
คือ พอดีอาจารย์ชัยเวลาเจอกับผมจะมีเรื่องแบบนี้ถ้าท่านติดตามทาง
ครับ
MCOT 1จะเห็นว่าเจอกันทีไรก็จะมีเรื่องเนี้ยใบสั่งเป็นหลักเอ๊ะรู้สึกทำไมได้ใบสั่งบ่อยมากเลยนะ
ครับ ครับ ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์
ไม่รู้ว่าชีวิตนี้มันยังไงเมื่อก่อน
เปล่าหรอกเราทำผิดกฎหมาย
ครับ
ไม่โทษเขาอาจารย์เราทำผิดกฎหมาย
ใช่ทำผิดมัน
เราต้องยอมรับว่าเราทำผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าเอาว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องบ้านที่
ครับ
023383831ถึง3นะครับหรือจะฝากคำถามทาง SMS ก็ 4219955 นะครับ 4219955 แล้วก็กดไลค์กันที่แฟนเพจนะครับที่ www.facebook.com/กูไก่รู้นะครับ www.facebook.com/กูไก่รู้ GOOGAIRU กูไก่รู้กดไลค์กันเยอะๆนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของเราที่ www.กูไก่.net นะครับทั้ง2ช่องทางนี้สามารถเข้าไปฝากคำถามตอนไหนก็ได้แต่ตอนนี้ช่วงเวลานี้
มา ดู เออ
ส่ง SMS มาได้ที่ 4219955
มาดูรูปผมดีกว่าไม่เครียดเนี่ยไม่แล้วก็ไม่พัดพิง
อาจารย์คงไม่ได้ดูหรอกรูปอาจารย์อะ
เอาเหรอ
เพราะว่ามีสายเข้ามาแล้ว
เอาเหรอโอ้ครับมาเชิญ
นะครับไปรับสายดีกว่าอาจารย์ช่องนี้เป็นช่องที่เราคุยกันแล้วเราเปิดสายกันตั้งแต่แรก
ครับได้ อ๋อครับได้
นะครับรับสายจากคุณจุ๋มอาจารย์ สวัสดีครับคุณจุ๋มครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
หนูจะถามว่าพอดีหลังคามันรั่วนะคะ
ครับ
ตรงมันจะรั่วตรงตะปูน็อตอะนะคะแล้วมันก็จะแตกมาอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยเงี้ยค่ะไม่ทราบจะใช้อะไรอุดดีคะ
ครับ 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 อาจารย์หลังคารั่วจากตะปูแสดงว่าเป็นกระเบื้องลอนคู่ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะกระเบื้องรอนคู่ใหญ่ค่ะ
ลอนคู่ใหญ่แล้วก็รั่วตรง
อืม อืม
ตรงรูน็อตอะค่ะ
น็อตตะปู ซึ่งตอนนี้แสดงว่าตรงข้างๆตัวน็อตเนี่ยตัวกระเบื้องมันจะมีรอยร้าวเล็กๆ
ใช่ใช่
ทำให้น้ำมันรั่วลงมาเป็นเยอะไหมครับ
ก็เป็นหลายจุดอะค่ะ
เป็นหลายจุดอันแรกเลยก่อนที่ว่าใช้อะไรเนี่ยสำคัญสุดคือการทำความสะอาดเพราะเราไปใช้วัสดุที่จะอุดเนี่ยถ้าเกิดพื้นผิวไม่สะอาดเนี่ยนะครับมันจะทำให้ติดไม่ทนนานแล้วต้องไปขึ้นซ่อมไปซ่อมข้างบนหารูปเจออย่างอาจารย์วัสดุที่ใช้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยใช้อะคริลิกทากันซึมหลังคา
อืมอืม อืม อืมเดี๋ยวกำลังหา อืม
อะคริลิกเหรอคะ
ได้
อ้าว
ใช่ครับแต่ว่าสำคัญคือตรงการทำความสะอาดเจอรูปแล้วไปดูรูปกันครับ
ให้ขึ้นรูปเลยขึ้นรูปเลย นี่เหมือนเลยเหมือนที่พูดเลยนะฮะรั่วเป็นจุดๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไหนคะ
ที่เห็นในรูปนี่นะ
เห็นไหมครับ แบบ
เนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
นี้ไหมครับ
นี่แบบนี้เลยนะฮะคือจะรั่วจุดที่กลมๆทั้งหลายนี่คือจุดรั่วเลยไหนๆแต้มก็แต้มมันทุกจุดตามรูกลมๆเนี่ยฮะได้อะคริลิกหลังคานะจะเขียนไว้อะคริลิกหลังคาหรือเรียกว่า
อาจารย์ประมาณ ใช่ค่ะ
roof seal
อะคริลิกหลังคานะคะ
ครับครับนะ
ครับ
อะคริลิกหลังคา
แต้มนะครับ แต้มไว้ครับ
หลังคาค่ะ
ครับ
กี่ปีแล้วฮะหลังคานี่กี่ปีแล้ว
เพิ่งจะได้4 ปีเองค่ะ
อ๋อ4 ปียังโอเคยังขึ้นเดินไปเหยียบได้สบายๆครับ
ครับ ครับ จริงๆถ้าเกิดให้ดีเวลาขึ้นไปเหยียบบนหลังคาเนี่ยนะครับถ้ามีสามารถนะถ้าสามารถนะครับใช้เป็นไม้กระดานแผ่นใหญ่ๆหน่อยขึ้นไปวางแล้วเดินเหยียบบนแผ่นไม้กระดานเนี่ย
อ๋อไปวาง ค่ะ
มันจะช่วยลดน้ำหนักลงบนกระเบื้องได้
อ๋อค่ะ
และที่สำคัญนะครับตอนที่ถ้าเกิดช่างขึ้นไปเนี่ยลองบอกช่างว่าสมมติพอขึ้นไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเห็น3วงข้างบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงสันหลังคาเนี่ยพอเขาซ่อมตรงนั้นแล้วนะครับเขาต้องเดินถอยหลังลงมา
ค่ะ
ตอนเดินถอยหลังถ้าเห็นว่ากระเบื้องหลังคาตรงส่วนไหนเกิดมีรอยร้าวรอยแตกถ้าไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ
ใช้ตัวอะคริลิกเนี่ยทาลงไปเลย
อ๋อทาเป็น
นะครับแล้วถ้าเกิดจะให้ทนเนี่ยเอาสีรองพื้นปูนเก่าขึ้นไปทาเตรียมพื้นผิวก่อน
อืม
แล้วค่อยทาอะคริลิกเนี่ยอันนี้จะติดแน่นทนนานมากขึ้น
สีอะไรนะคะอาจารย์
สีรองพื้นปูนเก่า
สีรองพื้นปูนเก่าสีรองพื้นปูนเก่าค่ะ
ใช่ ครับคือสีรองพื้นปูนเก่ามันจะช่วยปรับสภาพเรื่องของฝุ่นช็อกบนกระเบื้องหลังคาทำให้เกิด
ครับ
อ๋อ
การยึดติดที่ดีแล้วก็แน่นนะครับ
อ๋อก่อนที่จะลงอะคริลิกตัวนี้
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ๋อค่ะอะคริลิกตัวนี้นี่มันเป็นหลอดหรือว่าเป็นเหมือนปูนคะ
คุณจุ๋มอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่บางนาค่ะ
บางนาอ๋อบางนา อยู่ช่วงไหนของบางนาครับ
อยู่ช่วงริมทางรถไฟสายเก่าค่ะ
ริมทางรถไฟสายเก่า
เส้นสรรพวุธอะค่ะ
อ๋อเส้นสรรพวุธใช่ไหมครับ
ค่ะ
สรรพวุธจริงๆออกมาตรงบางนาก็ไม่ไกลเท่าไหร่ นะครับหรือจะไปที่คือถ้าเกิดมาตรงบางนาเนี่ยที่โฮมมาร์ทโฮมโซลูชันตรงบางนาตรงใกล้กับเซ็นทรัล
ค่ะ อ๋อซ้ายมือ
นะครับ ใช้มือใช่ครับมันจะมีผลิตภัณฑ์ของซิต้า D100
อะไรนะคะ
ซิต้า D100
ซิต้า
ที่หลังเราเนี่ย
นี่นะที่หลังผมเลย
อืม
เห็น
ซิต้า B100นะคะ
ไหมครับ เดี๋ยวนะชี้กำลังชี้ให้ดูนี่เห็นไหมครับนี่กระป๋องแบบนี้เลย
ซิต้า B100 ค่ะ
นะครับ
อ๋อสีเขียวๆเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะค่ะ
ครับที่เป็นกระป๋องนะครับใช้ทาซิต้า
เป็นกระป๋องค่ะ
D100
ค่ะ
ใช้ทาแบบนี้ได้
อ๋อแต่และที่เป็นหลอดๆแล้วนะคะ
ครับ อ๋อเป็นหลอดๆนั้นคนละอันกันถ้าเกิดที่เป็นหลอดๆตัวแพทแท็กเนี่ยอันนี้กาวตะปูไว้สำหรับยึดติดวัสดุ ตัวซิต้า
อ๋อ
F106 นั้นใช้กับพวกยาแนวกระจกครับ
อ๋ออันนั้นคือมาทาบนหลังคาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์คะแล้วข้างบ้านเนี่ยมันแยกจากตัวบ้านเงี้ยค่ะไม่หนูก็อุดหลายทีแล้วเอาปูนไปอุดหลายทีแล้วมันก็ยังแยกเหมือนเดิมอะค่ะ
ครับ ครับ อันนี้ต้องอาจารย์แล้ว
อืม
แสดงว่ามีรอยแตกร้าวซึ่งคำว่าแยกเหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้รอยแยกกว้างสักเท่าไหร่ได้ครับ
เออน่าจะฟ้างได้ประมาณ2 เซน
2 เซน
อือฮึ
ครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าแยกขึ้นอาจจะขึ้นทีละนิดไม่ได้ขึ้นเยอะมากถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อาจารย์รอยแยกแบบนี้
อืม คือถ้า2 เซนเนี่ยควรใช้ยางหีบเพลงก็ได้ฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะคือถ้า2 เซนเนี่ยถ้าใช้อย่างอื่นเปลืองให้ดูในรูปนี้ก็ได้ถ้า2 เซนนะฮะคือตี2 เซนก็เกือบนิ้วหนึ่งนะฮะถ้าใช้ยางหีบเพลงมันจะเป็นยางใส่เข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้ยางนะฮะยาง
ครับ
คือ
ยาง
มันเป็นยางหีบเพลงก็จะมีขายตามรัฐที่ใส่หลังคารถกระบะประมาณนี้เขาเรียกยางหีบเพลงนะฮะ
ยางอินเพลน
ใส่ ตรงนี้กว้าง2 เซนใช่ไหม
ยางหีบเพลง
ยาง2 เซนนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นผนังนะ
ค่ะใช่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 ถูกต้อง
เป็นผนังครับประมาณคือถ้า1 นิ้วเนี่ยใช้โพลียูรีเทนได้แต่เปิด2 นิ้วถ้าใส่โพลียูรีเทนเนี่ยค่าอุดนี่ถ้าสูง2 เมตร 50นี่เป็นพันเลยนะเป็นพันบาทเลยแต่อันนี้เส้นประมาณสัก250
อืม
300ไม่เกินนะครับ ประมาณนี้ได้เป็นยางที่กว้าง1 นิ้ว1 นิ้วพอดีเลย1 นิ้วคือ2 เซนครึ่งนะฮะ
อือฮึ
เอายางใส่เข้าไปแล้วติดด้วยตรงนี้ก็ติดด้วยกาวตะปูตัวหลอดเมื่อกี้ที่เห็นในรูปอะ
ค่ะ
ที่เห็นที่หลังอาจารย์สัญชัยอะ
อ๋อที่ยี่ห้อเดียวซิต้าเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นโนเนล
แต่ว่าเป็นกาวตะปูตัวแพทแท็ก
แพทแท็กกาวตะปู
อ๋อกาวตะปู
ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันจะ
ตัวแพท
ครับ
ตอกตะปูไม่ได้ยางเนี่ยสามารถติดกับผนังได้อัดเข้าไปเลยฮะ
ครับ
อ๋ออัดเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่อัดเข้าไปเลย
คุณจุ๋มเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ได้ไหมครับ
เออได้ค่ะ
ถ้าเข้าเว็บไซต์เนี่ยเข้าไปที่ www.kukai.net
อะไรนะคะ
กูไก่ .net
กูไก่
GOOGA
.net นะคะ
ใช่ใช่
อ๋อได้ค่ะ
เข้าไปในนั้นเนี่ยมันจะมีที่เป็นสนทนาปัญหาบ้านนะครับถ้าเกิดมีคำถามเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปแล้วแนบไปคำถามได้แล้วเราอธิบายและวาดรูปให้แล้วหรือถ้าเกิดไปดูในกระทู้ที่สารพันปัญหาบ้านหรือว่ากระทู้ที่909 990 999 และกระทู้ 1,000 เนี่ยนะครับจะมีตัวอย่างปัญหากับวิธีการแก้ไขแบบนี้อยู่
โอ้
นะครับ
อันนี้เดี๋ยวให้
ให้ดู
ขึ้นรูปให้ดูรูปอีกทีที่แบบนี้ไหมประมาณนี้ไหมฮะแยกประมาณนี้ไหม
ครับ
นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวยังไม่เห็นรูป
อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้ยางนะยางหีบเพลงแทนเพราะมีการยืดหยุ่นตัวตลอด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ข้างซ้าย
ใช่ค่ะใช่
ประมาณนี้นะก็ใช้ยางหีบเพลงนะครับนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับไปรับอีกสายอาจารย์จาก คุณกรณ์สวัสดีครับคุณกรณ์ครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ทำในสิ่งที่กฎหมายเขาไม่ให้ทำเฉย
อ๋อ
<laughs> ครับผม
นี่เตือนซะมั่งกันดิ แก
<laughs> เรื่องฮาฮาเรื่องฮาฮาสนุกสนุกครับผม
เรื่องฮา
ๆพอดี
ครับ
หลังคาผมหลังคาเมนทันชิปที่ลงรถนะครับพอดีช่างเขารู้สึกเขายิงพลาดทีนี้มันเป็นรูรั่วอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ทราบจะซ่อมยังไงครับ
ครับ ครับ
นี่เลยอะคริลิกหลังคาเลยฮะรูปซิล
อ๋อ
คือเพราะว่ารูปซิลเนี่ยมันจะติดกับเหล็กได้ติดกับไม้กับปูนกับอะไรได้หมดเลยครับรูปซิลอย่างเดียว
เขาเรียกอะไรนะครับ
รูปซิลหรือเรียกว่าอะคริลิกหลังคา
รูปซิล
อะคริลิกหลังคาใช่ไหมครับ
อะคริลิกหลังคานะรูปซิลนี้จะติดกับเหล็กได้เพราะว่า ช่างเขาเจาะผิดใช่ไหม
ครับ
เจาะผิดก็ไม่เป็นไรเพราะรูปซิลสีขาวก็ได้เพราะทาสีติดอยู่แล้ว ครับ
อืม
อ๋อครับผม
อันนี้
ครับผม
ชัวร์
ทีนี้อาจารย์ผมตอนนี้ผมก็อายุมากแล้วเป็นคนชรา
ครับ ครับ ครับ
สายตาไม่ดีก็เลยอยากจะสร้างบ้านสำหรับคนพิการที่ชรานี่มีทางลาดขึ้นบันไดขึ้นด้วยไง
ครับ
ไม่ทราบว่าจะทำยังไงอาจารย์ช่วยคิดให้หน่อยได้ไหมห้องก็จะเป็นห้องขนาดไหนยังไงนะครับอยากมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ
คุณกรณ์อยู่อุดรใช่ไหม
ครับ
อยู่อุดรเดี๋ยวนะครับหมายถึงจะทำบ้านแบบนี้อาจารย์มีคำแนะนำไหม
แต่คือบ้านต้องไม่มีระดับมากไงคือตรงไหนที่มีบันไดก็เปลี่ยนเป็น
ครับ
slope แทน
ครับ
อันนี้ใช้รถเข็นด้วยหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ยังไม่ใช้แต่อนาคตอาจจะใช้ครับตอนนี้ยังเดินได้อยู่
ไม่ได้ใช้ อาจจะใช้ใช่ไหม ใช่ครับก็ต้องมีรถเข็นแล้วก็มี
ครับ
สายตาไม่ดี
สายตาไม่ดีเพราะว่า
อืม
เขาจะมีหลักการ สร้างบ้านพวกนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันหลังเราดีแล้วบอกไว้เดี๋ยวเราจะบอกเขามีประมาณสัก10หัวข้อเวลาสร้างบ้านให้ผู้พิการเช่น
ครับ
ครับ
ห้องน้ำต้องไม่มีระดับ
อาจารย์มีอะไรแนะนำไหมครับ
ห้องน้ำต้องไม่มีระดับราวแขวนผ้าต้องมีที่อะไรเงี้ยเขาจะบอกไว้ครับ
ครับ
อ๋อ
คือเบื้องต้นผมเสริมที่อาจารย์บอกอย่างเช่นห้องน้ำเนี่ยนะครับประตูห้องน้ำเนี่ยให้เปิดออกอย่าเปิดเข้า
อืมอืม
เริ่มต้นจากประตูห้องน้ำเลยเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นคนชราหรือผู้สูงอายุอยู่เนี่ยเริ่มต้นอย่างเช่นห้องน้ำเนี่ยประตูห้องน้ำเนี่ยต้องเปิดออกอย่าเปิดเข้าเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดถ้าเปิดเข้าไปข้างในเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดเป็นอะไรแล้วเกิดเราไปล้มแล้วไปพิงตรงประตูเนี่ยมันจะเปิดเข้าไม่ได้เพราะเนี่ยการเปิดออกเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเข้าไปช่วยในกรณีถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเป็นอะไรไปข้างในได้
อืม
พื้น
ครับ
จะต้องไม่ลื่น ต้องเป็นกระเบื้องแบบหยาบข้างๆพื้นข้างๆผนังก็จะมีที่ราวจับนะครับ
อืม
พวกนี้เป็นองค์ประกอบในการที่จะใช้แล้วก็ตรงอย่างชักโครกหรือที่นั่งเนี่ยต้องเป็นระดับที่พอเข้าไปแล้วสามารถนั่งได้โดยที่ไม่ต้อง
อืม
ลดตัวลงเยอะ นะครับแล้วก็จะมีราวเหล็กที่อยู่ข้างๆอันนี้เป็นเบื้องต้นแต่ว่าอย่างนี้ผมให้เบอร์นี้ไว้นะครับเขากำลังทำระบบเขาเรียกว่า Care Solution นะครับสำหรับที่จะทำเกี่ยวกับระบบหรือห้องน้ำหรือบ้านหรือจุดพวกนี้สำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
ลองโทรไปคุยดูว่าตอนนี้ไปถึงไหนหรือมีคำแนะนำอย่างไร นะครับจดเบอร์นะครับ02
ครับ ครับ
586
ครับ
4141
5864141
4141ใช่ใช่ถามว่าถ้า
25864141
ใช่ครับถามว่าถ้าเกิดต้องการที่จะคุยกับคนที่ดูเรื่องของระบบเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยจะถามใครได้อย่างไร นะครับ
อาจารย์ทวนอีกครั้งนะครับ 586ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
5864141ครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
นี่ใครถ้าเป็นแบบนี้ถ้าใครมีพ่อแม่นะคือสบู่เนี่ย หลักการทำบ้านนี้สบู่เขาจะวางไว้ก็จริงนะแต่เขาจะมี
ครับ ครับ
สบู่เนี่ยล่ามสายเอ็นไว้นะฮะคือไม่ให้สบู่ตกถึงพื้นเพราะสบู่พอฟอกแล้วตกถึงพื้น
ครับ ครับ จะได้ไม่ต้องก้ม
ใช่คือจะมีเป็นสายเอ็นล็อกไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ยาสีฟันทุกอย่างเนี่ยต้องผูกเชือกหมดนะฮะแต่ไม่ให้ตกถึงพื้นนะเพื่อวันนั้นเขาใช้จับสายได้และแชมพูก็เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ของบ้านผู้ที่สายตามองมาแล้วมัวมัวพร่าๆด้วยนะฮะแล้วก็เป็นผู้ที่ใช้รถเข็น
ครับ
เราจะมีหลักเกณฑ์ประมาณนี้เดี๋ยววันหลังดีละเราจะเอารูปให้ดู
ครับ เป็นคำถามเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วมาใส่เดี๋ยวจะไปใส่ในไปหาข้อมูลแล้วมาใส่ไว้ในเว็บไว้ให้นะครับ
ครับ ครับ อืม
ไปรับสายต่อไปอาจารย์จากคุณมานพสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับผม
ผมซื้อบ้านมือสองที่บางบัวทองไปนะครับ
ครับ
บ้านเดี่ยวกว้างประมาณ6 เมตรยาวประมาณ18 เมตรนะครับ
ครับ
พื้นบ้านเดิมเป็นท้องนาแล้วเขาก็ยกเสาสูงขึ้นมาจากพื้นตอม่อ
ครับ ครับ
ตอม่อประมาณกว้างประมาณ70 คูณ 80เสาสูงขึ้นมาประมาณ85
ครับ ครับ
เซน
ครับ
ตัวเสาใหญ่ประมาณ20 คูณ 20นะครับ
ครับ
ทีนี้เสาเขาหดจากตัวบ้านประมาณ46 เซนครับ
ครับ
อืม
คล้ายๆคนตัวใหญ่แต่ขาเล็ก
อืม
มันหดเข้ามาทีนี้ถ้าผมจะเทเสา จากตะหม้อขึ้นมาจนกระทั่งให้เต็มคานคือให้เท่ากับตัวบ้าน
อืม
ครับ
46 เซนอย่างนี้
อืม
มีปัญหาอะไรไหมครับ
คือมองอย่าให้เสาอ้วนด้วยใช่ไหมฮะ
เสาอ้วนให้เต็มตัวบ้านตอนนี้เสาเล็กกว่าตัวบ้านประมาณ46เซนเพราะว่าดูแล้วเขาคงจะตอกเข็มให้เต็มพื้นที่
ครับ อืมอืม
นะครับ แล้วก็ตะหม้อเวลาน้ำแห้งก็จะเห็นพื้นตะหม้อ
มองเห็นเลยครับอืม
อืม
นะครับ
อืม
เสาก็ใหญ่พอสมควรเป็นบ้านคอนกรีต2ชั้นนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ทีนี้เสาที่เอาขึ้นมาใหญ่ๆเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเสาเหลี่ยมหรือเสากลม
เสาเท่ากับเสาเดิม
อ๋อเสาเท่ากับเสาเดิมอ่า
เท่ากับเสาเดิมคือกว้างประมาณ20คูณ20ทีนี้ก็ให้เท่ากับตัวเสาให้เต็มเสา
อืม
หมายถึงถ้า
ให้เต็มกับตัวบ้าน
ฟังดูเหมือนจะขยายเสาตอม่อใช่ไหมครับ
อืม
ครับทีนี้คานเขายื่นออกมาไงฮะ
ครับ
อืม
คานเขายื่นออกมาเสาเขาหดเข้าไปประมาณ
อืม
อืม
ข้างละ46เซน
อืมเป็นคานยื่น
จากตัวบ้านนะครับ
ความจริงไม่ได้เกิดประโยชน์คือคานเนี่ยสามารถยื่นได้คือส่วนนี้คือคานมันยื่นออกไปข้างนอกใช่ไหมฮะแต่อยากจะเทให้มันเต็มเลย
ใช่ครับ ให้เต็มเลยครับ
ทีนี้เนื่องจากนี้วิศวกรออกแบบไว้คานยื่นเวลาเราไปเทเต็มแล้วพฤติกรรมของคานจะเปลี่ยนไป
ครับ
ความจริงไม่ต้องทำก็ได้มันมีรอยร้าวรอยอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
อืม
ถ้าไม่มี
ผมว่าจะต้องการทำให้แข็งแรงมากเท่านั้นแหละครับ
อ๋อความจริงไม่ได้เกิดประโยชน์คือเขาใส่เหล็กเสริมไว้ข้างบนอยู่แล้วพอเราไปใส่เสริมเพิ่มเนี่ยมันจะทำพฤติกรรมของเหล็กเปลี่ยนไป
ครับ
จะผิดหลักวิศวกรรม
อ๋อ
ไม่ควรทำครับถ้าไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดนะ
ผมคิดว่าเสาจะเล็กไปแล้วเปล่าฮะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าขณะนี้เสายังไม่ร้าวใช่ไหมครับ
ไม่ล้าไม่อะไรเลยครับเพราะว่าบ้านสร้างประมาณปี49 ครับ
คือถ้าเสาร้าวเนี่ย ครับ คือถ้าเสาร้าวเนี่ยพอกแค่เสาแต่ไม่ต้องให้ยื่นออกมาอย่างเงี้ยพอกเสาแต่อย่างนี้เสาถ้าไม่แตกไม่ร้าวผมเชื่อว่าไม่ต้องทำอะไร
อ๋อครับ
คือถ้าปกติเวลาพอกเสาสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับนะแต่อย่างเงี้ยคือใช้เหล็กฉากอุ้มไปแล้วก็เทคอนกรีตอย่างเงี้ยทำได้แต่เวลานี้เสาไม่ได้ร้าวไม่ได้แตกแสดงว่ารับน้ำหนักได้ดีอยู่
ครับ ครับ
คือเท่ากับตอนนี้เรากะว่าไอ้ส่วนที่มันยื่นไปเงี้ยเราจะเทให้มันเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ให้เต็มให้คือให้เสาเนี่ยรับคานเต็มๆเลยฮะ
ใช่ครับคือตอนนี้ตรงนี้วิศวกรเนี่ยเขาออกแบบคานตัวเบอร์หนึ่งเนี่ยดีอยู่แล้ว
อ๋อครับ
คือเขาใส่เหล็กไว้ข้างบนเต็มที่แล้ว
ครับ
แต่เรากะจะ อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
คือเทเต็มยื่นออกมาถึงกำแพงเลยฮะ
เนี่ยเท ครับอันนี้มันจะทำให้ผิดหลักวิศวกรรมครับ
อ๋อผมคิดว่ารับน้ำหนักได้ดีขึ้น
ไม่ได้ดีกว่าครับเผลอๆจะแตกร้าวเร็วด้วยซ้ำ
อืม
ครับผิดหลักวิศวกรรม
ผมคิดว่าจะช่วยเสาเพราะว่าพื้นเนี่ยทุกปีน้ำจะท่วมน้ำขัง
อ่า ฮะ
นะฮะจะแห้งเฉพาะเดือนเมษาพฤษภา
คือ ครับคือถ้าพอกเสาพอกนี้ได้พอกนิดๆอย่างนี้ได้เพื่อให้เสาเต็มนะ
คือพอเต็มตะหม้อก็จะยื่นออกไปอีก ตัวตะหม้อพื้นตะหม้อนี่จะยื่นไปถึงเกือบกำแพงนะฮะ
อย่า คือถ้าพอกเสาอย่างนี้ได้
อ๋อพอกเสาได้
พอกเสาได้นะฮะพอกเสาพอแต่ว่าจริงๆถ้าเสาไม่เป็นอะไรก็ไปคือ แต่น้ำท่วมทุกปีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กลัวเสาจะสึกก่อนมองเห็นเหล็กไหมครับ
ไม่เห็นแล้วครับยังใหม่อยู่เป็นคอนกรีต
เอายังใหม่อยู่ไม่ต้องนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ถ้าจะทำคือสมควรทำแบบไหนครับถ้าจะทำให้มันแข็งแรงขึ้น
พอกเสาอย่างเดียวครับมา
พอกเสา
ถ้า เนี่ยตามที่เขียนเครื่องหมายถูกเนี่ยพอกเสา
ครับ
อันนี้เสานะฮะนี่เสา
พอกเสานี่คือเสาตอม่อใช่ไหมอาจารย์
ใช่เสาตอม่อ
หรือเสาบ้าน
เสาบ้านเสาตอม่อดีที่สุดเพราะเสาตอม่อโดนน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
พอกเฉพาะเสาตอม่อพออยากสบายใจ
พอกเสานี่ประมาณกี่นิ้วกี่เซนครับเรา
ความจริงต้องเท
คอนกรีต
ต้องให้ออกมาอย่างน้อยข้างละ5 เซนไม่งั้นมันเทคอนกรีตลงยาก
เราเท10 เซนอะไรก็ได้ใช่ไหมครับให้ใหญ่
ก็ได้ครับนะฮะ
ให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
มุมทั้งสี่ด้านต้องใช้เหล็กฉากใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งสี่ด้านเพราะว่า หรือเราจะไม่ใช้เหล็กฉากก็ได้แต่ใช้เหล็กรัดก็ได้
แบบใช้แบบเลยใช่ไหมฮะแบบเหล็กคอนกรีตเลยใช่ไหมครับ
ก็ได้ครับ ได้
แล้วก็เอาเหล็กใส่เหล็กผูกเหล็กเหมือนเทเสาธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทำได้ครับถ้าเทเฉพาะต่อหม้อนะ
ครับ
10 เซนได้เลยครับ
ทีนี้เราต้องใช้น้ำยาประสานปูนเก่าทาไหมครับ
ใช่ต้องใช้ทาน้ำยาประสานปูนเก่าที่เป็นคอนกรีตแต่ว่าถ้าเกิดเราทาเราจะเอาอันนี้เมื่อไหร่เราต้องทำอย่างนี้นะครับเหล็ก เสาเดิมเนี่ยต้องทำเหมือนหนามทุเรียนอย่างเงี้ยออกมา
น้ำทุเรียน
เพื่อเวลาเทปูนเสร็จมันได้ถ่ายแรงลง
อ๋อเจาะเข้าไป
ใช่ครับ
เจาะคอนกรีตเข้าไปแล้วเราก็เอาเหล็กเสียบ
อ่า เนี่ย อ่าใช่ครับ
ก่อนเสียบเหล็กเราก็ใช้กาวซีเมนต์อุดเข้าไปถูกไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็
ไม่ต้องไม่ใช่กาวซีเมนต์
อ่าฮะน้ำยาประสานคอนกรีต
อาจจะต้องเป็นน้ำยาประสานคอนกรีตหรือถ้าเกิดจะเสียบเหล็กนี่ต้องเสียบเหล็กด้วยอีพ็อกซี่
น้ำยาประสาน
เอาใช้อีพ็อกซี่นะ
อัน
ต้องใช้อีพ็อกซี่เสียบเหล็ก
นี้เสาเดิมนะ
เหล็กนี่เราเสียบมากน้อยอยู่ที่เราใช่ไหมครับ
ระยะห่างกันคืบหนึ่งประมาณ 20เซนนะฮะ
คืบหนึ่งคืบหนึ่งเอาตรงกลางนะครับ
ใช่ครับเฉพาะตรงกลาง
ตรงกลางอย่างเดียวนะครับ
ตรงกลางนะเพราะจะเทออกมา10
คืบหนึ่ง
เซนใช่ไหมครับ
ครับเท
อ่
ให้ใหญ่ดีกว่าเล็กครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น
10เซน คืออย่างน้อย5 เซนเพราะว่าคอนกรีตมันจะได้กรอกลง
ครับ
ถ้า10 เซนก็กำลังสวย
ครับ10 เซน ทีนี้เราเทเวลาปูนคอนกรีตจะแห้งแล้วเขาจะยุบลง
ครับ
เราทำยังไงให้เทแล้วก็เขาสามารถอยู่เหนือคานได้
คือต้องเทให้ล้นขึ้น
ล้นขึ้นนะ
ปกติมันจะหดตัวนิดเดียวนะฮะ
ครับเพราะเขายุบแล้วเขาจะลงอยู่ใต้คาน
มันจะนิดเดียวเขาต้องเทให้ล้นขึ้นไป
ครับ
เทขึ้นไปแล้วก็ให้มันปนๆอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอกครับ
ก็อย่างนี้เราใช้คอนกรีตธรรมดาเทใช่ไหมครับ
ใช้คอนกรีตธรรมดาเทแต่แล้วถ้าเกิดจะให้เต็มที่เนี่ย
ครับ
ต้องใช้เกลาช่วยไหมอาจารย์
คือเท ปูนเกลาข้างบนเนี่ยแต่ว่าอย่างนี้เนื่องจากว่าเสามันสั้นไงมันทำมา
ครับ
มัน 85 เซนแล้วก็
ลำบาก 85 เซน
คานขึ้นไปประมาณ 40ประมาณ35
ครับ
เซน
ก็เทอุ้มให้มันเลยคานประมาณสัก5 เซน10 เซนเนี่ยมันก็ยุบมันก็ไม่เป็นไรละครับ
ครับ เหล็กควรใช้เหล็กตัวตั้งสักกี่หุ่นดีครับ
สี่หุนเป็นอย่างน้อยครับ
เหล็ก4 หุ่น
สี่หุนนะฮะ
และเหล็กที่รัดปลอกนี่2 หุ่นพอไหมครับ
เหล็กลักปอด2 หุนระยะห่าง10 เซน
10 เซนนะฮะ
ใช่ครับนะฮะที่
10 เซน 4 หุ่น
เห็นในรูปเนี่ยนะฮะ
ครับและหนามทุเรียนนั่นแหละครับ
น้ำทุเรียนนี่อย่างน้อยต้อง4 หุน
เอา4 หุ่นนะครับ
แล้วก็เสียบด้วยอีพ็อกซี่เข้าไปนะฮะ
ครับอีพ็อกซี่นะฮะ
เพื่อมันจะได้ถ่ายแรงเข้าไปในเสาครับ
เรา15 เซนต่อ1หนามใช่ไหมครับ
ก็10 เซนต่อ1หนามก็ได้ครับ1 หนาม
เราเจาะรูเสามากอย่างนั้นกลัวเสาจะเป็นอะไรไหมครับ
เอาไม่เป็นไรเจาะกลางเพราะเสานี่20 เซนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เสา20 เซนเจาะกลางไม่เป็นไรแต่ต้องเจาะลึกอย่างน้อยประมาณอย่างน้อยนะครับ5 เซน
อ๋อครับเพราะผมให้ผู้รับเหมาไปต่อเติมซ่อมแซมดูครับบอกถ้าเดินคนข้างบนหลายๆคนเขาอยู่ข้างล่างเขาบอกตัวบ้านรู้สึกจะสั่น
ครับ
อืม
นะครับเขาก็เลยแนะนำบอกว่าควรจะเทเสาให้เต็มรับคานเลย
ครับดีดีดี
ครับ
ก็อย่างนี้ก็ปลอดภัยแล้วล่ะครับ
นะครับ
ครับผม
เอาเสาอย่างที่อาจารย์เขียนภาพให้ดูนี่
ครับ ครับพอทำเสร็จแล้วยางเสายังอพาร์ตเมนต์เลยนะ40
ครับผม
เซนเลยนะ
ครับเสาจะใหญ่ขึ้น
แต่
เอาใหญ่ใหญ่ดีกว่าเพราะว่าใหญ่แล้วก็รู้สึกจะอุ่นใจกว่า
ก็ดีครับ 40 เซน อุ่นใจอุ่นใจเป็นในอุ่นใจคือน้ำมานี่ไม่ต้องกลัวเลยวืดได้เลยครับ
อืม
ครับเพราะว่านานๆแช่น้ำนานๆผมห่วงว่าเสาจะเหล็กจะเป็นสนิมและเสาระเบิด
ครับอ๋อดีมากดีมาก
ซึ่งตอนนั้นแก้ไขยากกว่าตอนนี้
ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้ดีมากครับ
นะครับ ลักษณะนี้เราใช้น้ำยาประสานปูนเก่าและเสาเดิมเราจะต้อง กระเทาะให้หยาบๆไหมครับ
ไม่ต้องถ้ามีเหล็กเชียร์คีเหล็กที่เสียบเนี่ยเป็นหนามทุเรียนเนี่ยก็เรียกเชียร์คี
ใช้ได้ไม่ต้องกระเทาะให้หยาบเหมือนตอน
ใช่ฮะไม่ต้อง
ครับ
ฉาบปูนอะไรนะครับ
กระเทาะหยาบก็ได้ครับยิ่งมีน้ำยาประสานคอนกรีตก็ช่วยไม่ต้องทำอะไรมันครับ
น้ำยาประสานคอนกรีตนี่เราผมไม่เคยใช้
ครับ
มันเป็นน้ำทาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นน้ำยาที่ทาไปอย่างนี้แนะนำว่าพอไปที่ร้านแล้วบอกว่าซื้อน้ำยาประสานคอนกรีตแล้วอ่านรายละเอียดเพราะแต่ละยี่ห้อมันจะมีวิธีการใช้อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย
ครับ ส่วนใหญ่เขาใช้อะไรครับยี่ห้ออะไรครับ
ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยครับ
ครับ
ที่เป็นน้ำยาประสานคอนกรีต
ครับ
เพียงแต่ว่าให้อ่านรายละเอียดเพราะว่าหนึ่งแต่ละยี่ห้ออาจจะบอกคุณสมบัติวิธีการใช้แตกต่างกันเพราะแนะย้ำว่าเป็นน้ำยาประสานคอนกรีตยี่ห้อไหนก็ได้
อ๋อ น้ำยาประสานคอนกรีตเสาเดิมเราต้องขัดก่อนไหมครับ
นะครับ ครับ ครับอาจจะต้องเบรกแค่นี้ก่อนอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเข้าช่วงก่อน
ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้น้ำยาประสานคอนกรีตนี่ก็ช่วยได้ครับ
นะครับ
อ่ะ
ครับ
ครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผม
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์มากๆครับขอบคุณครับ
ได้ครับครับผมขอบคุณครับครับเดี๋ยวต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อนเลยช่วงนี้แล้วค่อยกลับมาช่วงที่2กันครับ
ครับ
สนับสนุนโดย สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูงมาพร้อมด้วย4คุณสมบัติของสีรักโลกทนทานนานนับ10ปี บริษัท PTT Tank Terminal จำกัด เสือมอต้าปูนก่อปูนฉาบสำเร็จรูปสำหรับอิฐมอญอิฐมวลเบาใช้เสือมอต้า
มิสเตอร์เพนศูนย์รวมจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้คุณภาพสูง บอนเด็ก ซาโดลิน J11 และตัวแทนจำหน่ายสีนิปปอนเพนพบกับผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่มิสเตอร์เพนได้แล้ววันนี้ ที่สาขากระทิงลาย เทพประสิทธิ์ พัทยานาเกลือ หัวหิน เกาะช้าง อโยธยา ภูเก็ต สมุย โทร 02 896 4061-5 หรือ 083 152 1434
ซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วซึมบริเวณหลังคา น้ำเข้าบริเวณปีกนก รอยรั่วของรางน้ำ ปัญหากวนใจในหน้าฝนจะหมดไป เพียงใช้ซิสตาดีร้อยทาบริเวณที่เกิดรอยรั่ว สามารถทาสีทับได้ให้กลมกลืนกับสีหลังคา ทนแดด ทนฝนกันน้ำได้100%เพียงแค่นี้คุณก็หมดปัญหาน้ำรั่วซึมด้วยซิสตาดีร้อยอะคริลิกทาหลังคา คุณภาพที่มืออาชีพไว้วางใจ p a t e x กาวพลังตะปู PL50 ที่ช่างมืออาชีพต่างให้การยอมรับ รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม ต่อพื้นที่หน้าสัมผัสเพียง 1 ตารางเมตรเท่านั้น p a t e x กาวพลังตะปู PL60 เหมาะสำหรับงานภายในและภายนอก ติดวัสดุผิวมันทุกประเภท แห้งเร็ว แรงยึดติดสูงไร้รอยตอกตะปู p a t e x กาวพลังตะปูมิเรอร์ติดกระจกเงา กาวแห้งแล้วไม่แห้งกรอบยังมีความยืดหยุ่น ติดแน่น ติดทน
ชินจิ ทาคุจิ ผู้เชื่อว่าการจะทำอะไรให้ดี เราต้องรู้จักสิ่งนั้นให้ลึกซึ้ง ก่อนจะสร้างตึกต้องรู้ว่าตึกต้องการอะไร และเขาก็ค้นพบว่า สีก็มีส่วนช่วยในการปกป้องโครงสร้างตึก สีที่มีไฮบริดเทคโนโลยีให้เม็ดสีซึมลึกถึง 2 เท่า ช่วยปกป้องโครงสร้างได้นานยิ่งขึ้น สีนิปปอนวินิเล็กซ์ไฮบริดชิล
ปูนซีเมนต์สำเร็จรูปเสือมอต้าใช้ง่ายประหยัดเวลาผสมน้ำใช้ได้เลย ปูนก่อปูนฉาบทั่วไป แรงยึดเกาะสูงทนทานแข็งแกร่งฉาบลื่นเบาแรงใช้สำหรับก่อผนังอิฐมอญอิฐบล็อกเท่านั้น ปูนก่อปูนฉาบอิฐมวลเบามีสารอุ้มน้ำสูงยึดเกาะมากเนื้อปูนเหนียวฉาบลื่นแห้งช้าใช้สำหรับก่อฉาบอิฐมวลเบาโดยเฉพาะหาซื้อได้ตามร้านซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ทและร้านวัสดุก่อสร้างทุกสาขาใกล้บ้านคุณปูนสำเร็จรูปต้องเสือมอต้าผสมน้ำใช้ได้เลย